เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
อ่ะ
อ่ะพี่รุจถามซิงเกิลค่ะวันนี้ชื่อเพลงอะไรคะ
อย่างไร ครับ ชื่อเพลงเหรอเฮ้ยแย่แล้วล่ะเรายังบอกไม่ได้
อ่า อ๋อ
<laughs> ไม่หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วคือคนแต่งยังไม่สรุปให้เรา
อืมวันนี้มาเป็นไงบ้างคะได้รู้ว่าร่วมโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้าง
ครับก็คือพี่เบียร์ ครับ ก็ดีใจครับก็คือเราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งนะครับในในอัลบั้ม Calling Love สอง ต้องบอกว่าในอัลบั้มในในในชุดแรกนะครับก็คือ Calling Love หนึ่งเนี่ยเราก็เคยติดตามผลงานแล้วเคยฟังนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าชอบนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว รุจก็เกิดมากับกับเพลงเพลงที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์เรื่องเกี่ยวกับห้องเสียงรอสายมาถ้าใครจำได้ก็คงจะเป็นตั้งแต่ตอน
จำได้ปะ วะ
The Star สี่นะครับถ้าใครจำได้นะอาจ อาจจะนานแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาร่วมงานกับกับในในโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ครับก็ยินดีครับแล้วก็รู้สึกว่า ยังมีศิลปินอีกหลายๆคนที่เราชื่นชอบนะครับอยู่ในร่วมในอัลบั้มเดียวกันด้วยนะครับ
อย่างนี้อัลบั้มเดี่ยวเหรอคะ
อัลบั้มเดี่ยวก็เลื่อนออกไปนิดนึงนะครับก็คงจะเป็นปีหน้า ครับ
อืมกำลังทำทำอยู่
ใช่ครับก็จริงๆจริงๆก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่นานที่สุดเลยตั้งแต่ทำทำเพลงมาเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะมีเพลงปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับแต่อันนี้ก็คือห่างหายไปเลยปีหนึ่งเต็มๆนะครับ
แอบกังวลไหมคะว่าตอนนี้เดอะสตาร์หกหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้ยไม่หรอกถ้ากังวลก็คงกังวลไปนานแล้ว <laughs> นี่ตอนนี้เราก็ผ่านมาเกือบจะห้าปีแล้วนะครับก็ก็คิดว่า เฉยๆแล้วแหละชินแล้วก็รู้สึกว่าบางทีการที่เรา ทำอะไรให้มันช้าลงบ้างมันก็มันก็น่าจะดีขึ้นเหมือนกันเพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้ได้มีโอกาสที่จะได้รับรู้ถึงถึงสิ่งที่เราชอบจริงๆแล้วเราทำยังไงบ้างอะไรนะครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบอีเดอะสตาร์แบบรุ่นใหม่ๆเงี้ยเขาก็เข้ามาแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดกันไปอะเรา
ครับ
โอ้โหเลยค่ะ
ตายเกิดเลยเลยฮะเวียนว่ายได้แต่ว่าคงไม่ตาย <laughs> ก็ก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคือช่องทางในการเข้ามาเป็นเป็นศิลปินเป็นดารามันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งรายการประกวดต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นแบบสายตรงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคนที่เข้ามามันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่ที่ที่คนเก่าๆก็ต้องแบบรู้สึกหวั่นไหวบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมผมเฉยๆนะเพราะว่า
อย่างหลายคนอืมอย่างหลายคนเข้ามาเป็นพิธีกรนักแสดงแล้วเรากลัวจะตันไหมคะเพราะเราร้องเพลงอย่างเดียว
ครับ ก็ไม่ตันนะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราเราทำเพลงเนี่ยการทำเพลงมันไม่ตันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรายังได้มีโอกาสคิดหรือว่าได้ทำเพลงใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อยๆแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราที่เราเป็นห่วงก็คงจะเป็นเรื่องของงานที่ที่เราจะก้าวไปข้างหน้าในในทางของเราได้มากแค่ไหนมากกว่า
แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่รับการแสดงเด็ดขาด
การแสดงเหรอก็เอาไว้ก่อนนะครับเหมือนเดิม
อืม
มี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 คนติดต่อมาเยอะไหมครับตอนนี้
ยืนยันหนักแน่น
มีครับมีก็ก็ล่าสุดก็มีติดต่อมาแบบเป็นหนังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่เราก็
มันติดอะไรคะ
แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ ก็ทำเพลงไปดีกว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราก็ยังแบบกำลังยุ่งๆกับเรื่องของการทำเพลงด้วยนะครับแล้วก็ติดนี่แหละครับก็ก็คือเพลงที่อยู่ในในอัลบั้มนี้ด้วยครับ
ควบคู่ก็ได้นะเออความจริง
อืม
ผมทำไม่ได้หรอกนะ
อืม
<laughs> มันมันต้องทำหลายๆอย่างพร้อมกันผมทำไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเราเราเราไม่ได้เก่งขนาดคนอื่นที่จะทำทุกอย่างพร้อมกันแล้วมันจะออกมาดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเรากลัวว่าถ้าทำทั้งสองอย่างแล้วมันอาจจะไม่ดีทั้งคู่เลย
ครับแล้วอย่างละครกับภาพยนตร์นี่มันต่างมันมีโอกาส
อืม ต่างกันไหมเหรอ
โอกาสจะมีอะไร
อ๋อ อืม
ไม่
ถ้าถ้าให้เลือกถ้าให้เลือกนะหมายถึงว่าถ้าผมสุดท้ายแล้วชีวิตผมเหลือสองอย่างนี้ยังต้องเลือก <laughs> ผมเลือกหนังดีกว่า
อืม
ครับ
อืม
ตอนนี้มีโอกาสไหมคะตอนนี้
อืม ตอนนี้ก็ยังไม่มีหรอก <laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละครับก็คงทำเพลงต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็
อืม
ถ้าวันไหนเราเรารู้สึกว่าเราเราเราก้าวไปถึงจุดที่เราคิดว่าเราเราพร้อมแล้วล่ะก็คงจะเป็นเวลานั้น
ถ้าสมมติทุ่มสิบล้านเลยเล่นแสดงโอเคไหม
ผมว่าคงไม่มีใครทุ่มหรอกครับ
แล้วงานพิธีกรล่ะครับพี่ ครับเออ
พิธีกรก็สนุกดีครับมันก็คือเวลาเราทำอะไรที่มันเป็นตัวตัวเองอะครับคือเราเราอย่างสมมติเราเป็นพิธีกรเราก็จัดในการที่
เป็นไงบ้างครับ
เป็นเป็นเป็นตัวของเราเองแล้วเราก็อีกอย่างหนึ่งคือรายการที่ผมไปจัดเนี่ย
อืม
ไลฟ์ไลฟ์จีมันก็เป็นรายการที่พูดถึงเรื่องของเพลงนะเราได้อัปเดตเพลงใหม่ๆจากจากศิลปินของทางค่ายแกรมมี่ด้วยแล้วก็เราได้เห็นผลงานของหลายๆคนที่ที่เขาแบบเติบโตขึ้นมาเราก็ได้มีโอกาสที่จะเอามาปรับใช้กับเราด้วยแล้วก็เป็นการฝึกตัวเองในการที่จะ ไม่ว่าจะเป็นการแบบเขาเรียกอะไรไหวพริบหรือหรือว่าเรื่องของการ entertain คนด้วยเวลาที่เราไปออกงานก็ช่วยได้เยอะครับ
ถามเรื่องแฟนบ้างค่ะ
เรื่องแฟน
ไม่เคยมีข่าวกับใครเนาะตั้งแต่จบมาเออ
ใช่ก็ ก็ <laughs> ดีแล้วฮะ
มีไหมคะตอนนี้
<laughs> ไม่มีไม่มีเลยครับ
กุ๊กกิ๊กหวานซึ้ง
ไม่มีเลย
แอบชอบก็ไม่มี
อืมไม่ไม่มีมากกว่าคือคือเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราอาจจะ เราจะใช้เวลา <coughs> ส่วนมากนะครับในการที่จะแบบ อะไรอ่ะคือเลือกเยอะไง
อื
อืม
แล้วก็
ม
เราก็คือด้วยความที่เราอายุไม่น้อยแล้วครับผมเคยบอกไปหลายทีแล้วว่าอายุเราไม่น้อยแล้วเราไม่อยากจะแบบ มีแล้วก็เลิกมีแล้วก็เลิกเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราก็กลัวคนจะมองว่าเราแบบเราเป็นคนแบบ อ่า มีอ่าคบก็เลิกคบก็เลิกผมว่ามันอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากให้มัน คือ ถ้ามีก็คือมีทีเดียวมีทีเดียวดีๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากได้แบบไหนคะ
อืม
จะได้แบบไหนครับ <laughs> จะต้องผ่านออกสื่อเลย
เออแบบมาตรฐานของรุจเออที่ตั้งไว้อะไรเงี้ย
อยากรู้ว่า เออเลือกเยอะคือยังไงบ้าง
ก็ก็คงไม่ได้แบบต้องการนางฟ้าอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็คงก็คงเป็นเป็นเป็นคนที่น่าน่าจะอยู่ด้วยกันได้แล้วก็ต้องเข้าใจเราเพราะว่าส่วนหนึ่งเราทำงานตรงนี้เนี่ยมันมันอาจจะยากนิดหนึ่งในการที่แบบจะหาคนที่จะเข้าใจเรา
อย่างนี้กลัวว่าคนจะมองว่าแบบเราปิดตัวเอง
ไม่ปิดนะเปิดตลอด <laughs> แต่ไม่มีใครเขาเอาเรามากกว่า <laughs> ครับ
เห็นในอินสตาแกรมเราชอบโพสต์อะไรเหมือนแบบเป็นแนวคิดเป็นเออเออ
เป็น คำพูดใช่ไหมฮะเป็นเป็นแนวคิดอะไรอย่างนี้ก็
มันคือสื่อ
คือบางทีเราอ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับแล้วเราหรือว่าเราเราอ่านหนังสือแล้วเราเป็นคนที่ที่ชอบอยากแชร์ให้คนอื่นได้ได้แบบได้อ่านเหมือนกับเราว่าบางทีเนี่ยความรู้สึกที่เราที่เราอ่านมาบางทีแนวคิดแบบนี้เนี่ย มันมันมันมีนะ มันมีแต่ว่า คนทั่วๆไปอ่ะอาจจะไม่มีโอกาสได้อ่านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าคนไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือกันเยอะ
อืม
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราชอบเราก็ยกมานะแต่ว่าบางอันก็คิดเองแล้วก็ อยากจะประชดอะไรบางอย่างกับกับสังคมหรือในในในปัจจุบันเราก็อยากจะเขียนก็เขียนขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่ผมเขียนอยู่ก็คือแบบมันก็ยังมีความ อะไรอะซอฟอยู่เราก็ยังแบบสกรีนตัวเองอยู่เพราะเขียนปุ๊บก็ต้องอ่านสักประมาณสี่ห้ารอบว่าเอ๊ะจะไม่ไปไปกระทบใครหรือเปล่าจะไปทำให้นักข่าวเข้าใจหรือเปล่าว่าเราด่าใครอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีพยายามพยายามสกรีนเต็มที่
ครับ ถามถึงสัญญาดีกว่ากับ
ครับ
Exact อันนี้ก็คือไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
หรือว่า
อ๋อปีสุดท้ายครับก็หมดปีหน้าครับพฤษภาคม
อ๋อ
ต่อไหมคะ
ครับผมก็คงพร้อมแก้มนะฮะ
ครับ อืม
ก็คงก็คงจะต่อก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าอยู่ที่นี่
อืม
ทางพี่บอยเขาก็ดูแลเราดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้ทำงานเพลงกับค่ายต่างๆในในในแกรมมี่ด้วยนะครับก็คือเหมือนกับว่าเขาก็ให้โอกาสเราเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็คงจะ
เราก็ยัง happy อยู่ที่นี้
ใช่ครับก็มันเหมือนกับเราได้ทำสิ่งที่เราชอบด้วยนะครับแล้วก็มีมีค่ายที่ดูแลเราดีๆด้วยผมว่ามันก็โอเคที่สุดแล้วล่ะ
ครับ
บางคนมองว่าแบบเฮ้ยเราไม่เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยคุณบอยแบบยื่นบทให้อะไรเงี้ยแล้วทำให้แบบเอออย่างคุณบอยไม่อยากจะต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยตรงนี้
อืม สัญญาเอออะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไม่จริงๆแล้วจริงๆแล้วตอนนี้คือผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยพี่บอยเขาเขามีความ ค่อนข้างที่จะให้โอกาสเด็กมากอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ที่ผ่านมาอยู่แล้วล่ะแล้วก็ในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็เขาเรียกว่าให้โอกาสเด็กค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
นะครับโดยที่สมมติว่าถ้าใครที่แบบที่อาจจะไม่ชอบอย่างนี้เขาก็คงไม่คือเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ที่จะบังคับให้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเราก็เราก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะครับก็คือสองอัลบั้มที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็ให้โอกาสเราทำงานอย่าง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 อัลบั้มนี้นะครับเราก็มาร่วมงานกับ จี เอ็ม ที วี
ครับ
นะครับก็ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่พี่บอยก็มอบให้เหมือนกันเพราะงั้นผมก็รู้สึกว่ามันก็มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่โอเคแล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับ